สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา หาข้อมูลแล้วก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพอากาศในปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ หลายๆท่านก็มีคำถามเข้ามาว่า จะเป็นในช่วงที่เป็นปรากฏการณ์ลานีญาหรือว่าเอลนีโญนะครับ ลานีญาก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้มีฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยมากนะครับส่วนเอลนีโญจะตรงกันข้ามกันก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ส่งผลทำให้เกิดฝนน้อยหรือว่าฝนแล้งในประเทศไทย สำหรับในช่วง ปี 2568 ที่ผ่านมาและก็กำลังจะผ่านไปนี่นะครับประเทศไทยเข้าสู่สภาวะลานีญาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะครับก็คือ ทำให้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในรอบปีที่ผ่านมาแล้วก็ที่สำคัญโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนมีความแปรปรวนของอากาศสูงแล้วก็มีฝนตกหนัก7วัน7คืนทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมใหญ่บริเวณ ทางด้านภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี้เจอสถานการณ์น้ำท่วมหนักนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผลที่เกิดจากลานีญาที่ต่อเนื่องมาจนถึงปลายปีนะครับ ส่งผลทำให้มีผลกระทบเยอะ ทีนี้ประเด็นที่ต้องมาดูต่อก็คือในปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้จะมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับ ก็มีข้อมูลจากสำนักข่าว TNN News นะครับก็ มีการเผยแพร่ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในช่วง ข้อมูลนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็ตรงในรอบที่ผ่านมาด้วยนะครับก็คือในช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายน 68 ฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไทยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ เป็นการแจ้งเตือนน้ำท่วมน้ำป่าหลากซึ่งที่พบก็คือเจอเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆนะครับเกิดสภาวะน้ำท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นโซนภาคเหนือที่มีฝนตกหนักมีพายุเคลื่อนตัวผ่านเข้ามา หลังจากนั้นในช่วงเดือนธันวาคมฝนก็จะใกล้เคียงค่าปกตินะครับฝนตั้งแต่ธันวาคมถึงมีนาคมนะครับธันวาคม 68 ถึงมีนาคม 69 หลังจากนั้นตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปี 69 เป็นต้นไปนะครับคาดว่าน่าจะมีในส่วนของเอลนีโญกลับมานะครับที่ต้องเฝ้าระวังหนักก็คือระวังอากาศร้อนจัดแล้วก็แล้งด้วยฤดูฝนอาจจะมาช้าในปี 2569 ตรงนี้เป็นข้อมูลผลกระทบนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในส่วนของ กราฟโมเดลนะครับในการวิเคราะห์นะครับจาก สถาบันองค์การบริหาร มหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกานะครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่ TNN เผยแพร่นะครับข้อมูลจากองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือว่าชื่อย่อก็คือ NOAA นะครับ ซึ่งข้อมูลจาก NOAA ก็จะเห็นนะครับให้เห็นในส่วนของ สีน้ำเงินเป็นสภาวะลานีญานะครับส่วน สีขาวคือ ความเป็นกลางนะครับก็คือฝนไม่มากไม่น้อยย้ำว่าลานีญาคือปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดฝนตกมากนะครับในประเทศไทยปี 2568 ที่ผ่านมาและก็กำลังจะผ่านไปเนี่ย ประเทศไทยเข้าสู่สภาวะลานีญามาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปี จะเห็นครับข้อมูลตรงนี้ เป็นข้อมูลตั้งแต่สิงหาคมจนกระทั่งถึงมิถุนายนครับสิงหาคมปี 2568 จนถึงมิถุนายนปี 2569 สีเขียวคือฝนดีลานีญานะครับส่วนสีขาวคือไม่มากไม่น้อยเป็นระดับกลางส่วนสีออกส้มๆออกแดงๆนี่นะครับก็คือสภาวะเอลนีโญที่จะกลับมาก็คือสภาวะฝนแล้ง จะสังเกตตั้งแต่ช่วงสิงหาตุลานี่นะครับ เจ้าตัวลานีญาสีน้ำเงินนี่กับความเป็นกลางนี่เท่ากันนะครับพอกันยาถึงพฤศจิกายนนี่ปรากฏว่า สีน้ำเงินเพิ่มขึ้นก็คือ มีสภาวะลานีญาเกิดขึ้นสูงนะครับนั่นหมายความว่า ฝนเยอะจะเห็นว่าค่อนข้างจะตรงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือให้มองในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันแล้วก็มองไปถึงอนาคตตรงนี้เขาทำนายไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุน้ำท่วมในช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจะเห็นในช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายน เจ้าตัวลานีญานี่มีสภาวะเยอะนะครับมีปริมาณสูงพอตุลาถึงธันวาเช่นเดียวกันนะครับก็มี ในส่วนของ สภาวะสูงขึ้นนะครับสูงขึ้น ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลานีญาสูงแล้วก็มีฝนตกหนักนั่นคือโดยเฉพาะโซนทางด้านอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ส่วนพฤศจิกาถึงมกราเนี่ยปรากฏการณ์ลานีญาก็ยังอยู่นะครับหมายความว่าลานีญาจะอยู่ถึงประมาณต้นปีนะครับ ตอนแรกปลายปีนี่ก็คือสูงสุดๆนะครับถึงธันวานี่สูงสุดๆหลังจากนั้นพฤศจิกาถึงมกรา เวลาเขาทำนายเขาเห็นนะครับเขาไล่เดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับ3เดือน จะเห็นว่าพอช่วงพฤศจิกาถึงมกราคมเนี่ยก็จะเริ่มลดลงแล้วสภาวะความเป็นกลางก็คือฝนไม่มากไม่น้อยก็จะเริ่มขยับขึ้นนะครับ พอธันวาถึงกุมภาพันธ์ ตรงนี้เริ่มจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับลานีญาเริ่มลดลงในส่วนของสภาวะความเป็นกลางความเป็นกลางก็คือ ไม่ใช่ลานีญาไม่ใช่เอลนีโญนะครับก็คือฝนไม่ได้มากฝนไม่ได้น้อย พอมกราถึงมีนาจะเห็นสภาพความเป็นกลางหรือว่าลานีญาก็เริ่มที่จะถดถอยลงเรื่อยๆนะครับเริ่มที่จะอ่อนลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงกุมภาถึงเมษาเนี่ยนะครับจะเห็นเริ่มมีสีส้มเข้มๆเกิดขึ้นก็คือสภาวะเอลนีโญนะครับเริ่มที่จะมีสภาวะฝนแล้งเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงเนี้ยมกราเริ่มจะเห็นและกุมภาพอมีนาเจ้าลานีญาถอยเอลนีโญเริ่มกลับเข้ามานะครับเอลนีโญเริ่มเพิ่มขึ้น พอถึงเมษานะครับถึงเมษา เจ้าลานีญาลดลงความเป็นกลางพุ่งโด่งขึ้นสูงมาพร้อมกับในส่วนของ เจ้าตัว เอลนีโญซึ่งเป็นปรากฏการณ์ฝนแล้งก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้นพอเมษาถึงมิถุนาก็ถดถอยไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็คือการกลับมาของเอลนีโญ ตัวกราฟตัวนี้รวมกันได้ 100% นะครับท่านผู้ชมหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดอย่างเช่นในช่วงสิงหาถึงตุลาเนี่ยโอกาสจะเกิดลานีญา 50% แล้วก็เกิดความเป็นกลางไม่แล้งไม่มากฝนไม่มากฝนไม่น้อยนะครับ 50% พอช่วง กันยายนถึงพฤศจิกายนเจ้าลานีญาพุ่งขึ้นไปถึงเกือบ 70% นะครับในขณะที่ความเป็นกลางถอยลง หลังจากนั้นตุลาถึงธันวาก็พุ่งขึ้นไปถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของ ลานีญาส่วนความเป็นกลางก็ถอยลง แล้วก็ที่น่าสังเกตก็คือตั้งแต่มกราคมขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์เอลนีโญเริ่มโผล่ขึ้นมานะครับจนกระทั่งถึงประมาณกลางปีเนี่ย เอลนีโญจะเริ่มมาแล้วประมาณ 20-30% เพราะฉะนั้นตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงปลายปี 2569 น่าจะเข้าสู่สภาวะเอลนีโญนะครับแล้วก็เอลนีโญอาจจะไปสูงสุดในช่วงประมาณปลายปี 69 ถึงต้นปี 70 ก็ได้ ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับฝนอาจจะไม่เยอะแล้วอาจจะมาในรูปแบบของภัยแล้งแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกราฟตรงนี้นะครับก็คือในช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนถ้าดูจากตรงนี้นะครับตุลาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยฝนสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไทยนะครับระวังน้ำท่วมน้ำป่าหลากซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ก็ ต้องค่อนข้างจะแม่นยำพอสมควรนะครับในช่วงนั้นก็เกิดน้ำท่วมเยอะธันวา68ถึงมีนาฝนเริ่มจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับก็คือนี่นะครับความเป็นกลางจะเริ่มกลับมาขึ้นธันวาถึงกุมภานี่นะครับ พอพฤษภาคมเป็นต้นไปลาเอลนีโญจะกลับมาลานีโญถอยนะครับนั่นก็หมายความว่าเสี่ยงที่จะเกิดในเรื่องของภัยแล้งตั้งแต่ช่วง เดือน พฤษภาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งถ้าให้ท่านผู้ชมมาดูในส่วนของ อธิบายความหมายของคำว่าลานีญากับเอลนีโญที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าว TNN นะครับ ก็ถ้าเป็นลานีญาจะเป็นสภาวะที่ส่งผลทำให้ไทยมีฝนมากกว่าค่าปกตินะครับแล้วก็ระวังฝนตกหนักน้ำท่วม ส่วนเอลนีโญก็คือตรงกันข้ามกับลานีญาไทยมีฝนน้อยกว่าปกติระวังร้อนจัดแล้วก็ภัยแล้งนะครับ ระวังร้อนจัดแล้วก็ภัยแล้ง มีฝนมากกว่ามีฝนน้อยกว่าปกตินะครับก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นซึ่งถ้าอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิโลกนะครับที่ขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์แล้วก็มีผลต่อการไหลของกระแสน้ำอุ่นนะครับซึ่งส่งผลทำให้เกิด ฝนมีผลกระทบต่อฝนในช่วงแต่ละช่วงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สรุปไม่เห็นนะครับในส่วนของลานีญาแล้วก็เอลนีโญ ซึ่งจากการเปิดเผยข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราดู wording นิดนึงขององค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่า NOAA เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ของสภาพภูมิอากาศโลกนะครับโดยระบุว่าปลายปี 68 เนี่ยโลกจะเข้าสู่สภาวะลานีญากำลังอ่อนถึงปานกลาง ก่อนที่สภาวะดังกล่าวจะค่อยๆลดลงในช่วงต้นปี 2569 และมีแนวโน้มสูงที่จะเปลี่ยนกลับมาเป็นเอลนีโญอีกครั้งในช่วงกลางปีหน้า ส่วนลานีญาก็คือปรากฏการณ์ที่น้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางวันและตะวันออกเย็นกว่าปกตินะครับ ก็คือในส่วน ตอนกลางวันเนี่ย น้ำ โซน แปซิฟิกตอนกลางและตะวันออกเย็นส่งผลให้เกิดฝนตกมากและอุณหภูมิลดลงในบางพื้นที่สำหรับประเทศไทยมักทำให้มีฝนตกชุกกว่าค่าเฉลี่ยโดยเฉพาะในช่วงปลายปีขณะที่เอลนีโญเป็นภาวะตรงกันข้ามน้ำทะเลอุ่นขึ้นทำให้ฝนมาน้อยอากาศร้อนจัดและฤดูฝนมักจะเริ่มช้ากว่าปกตินะครับนี่คือการสรุปเป็นการสรุปจากข้อมูลเมื่อกี้นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามกลางปี 2569 เป็นต้นไปนะครับความน่าจะเป็นที่จะเกิดเอลนีโญเพิ่มสูงขึ้นซึ่งหากเกิดขึ้นจริงก็จะอยู่ในระดับอ่อนถึงรุนแรงส่งผลให้ฤดูฝนปีหน้าเริ่มล่าช้า และอุณหภูมิสูงขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยอาจกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงปริมาณน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยควรเตรียมแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อรับมือฝนตกหนักในช่วงปลายปีและภัยแล้งในช่วงกลางปีหน้า เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาคการเกษตรและการดำรงชีวิตของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าว TNN นะครับ แล้วก็จากการเปิดเผยเพจของผู้เชี่ยวชาญนะครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรนะครับอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีข้อมูลน่าสนใจนะครับนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ไทยเสี่ยงน้ำท่วมภัยแล้งลานีญาแรงสุดมกราคม 69 ก่อนพลิกเป็นเอลนีโญ ผู้เชี่ยวชาญเตือนนะครับไทยต้องเผชิญกับความผันผวนขั้นรุนแรงโดยปรากฏการณ์ลานีญาที่ทำให้เกิดฝนตกหนักกำลังจะรุนแรงถึงขีดสุดในเดือนมกราคม 2569 ก่อนที่ค่า ENSO จะพลิกขั้วอย่างรวดเร็วเข้าสู่ ภาวะเอลนีโญในช่วงกลางปีนะครับรายงานจาก Climate Impact Company ชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มสภาพอากาศรายเดือนที่สำคัญ โดยระบุว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับกำลังเข้าสู่ช่วงที่น่าจับตาอย่างยิ่ง ลานีญามาถึงจุดสูงสุดและการสลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับปัจจุบันโลกกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ลานีญาอ่อนซึ่งคาดว่ากำลังจะทวีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อย และจะถึงจุดสูงสุดในช่วงเดือนมกราคม 2569 หลังจากนั้นปรากฏการณ์จะสลายตัวอย่างรวดเร็ว และมีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญในช่วงกลางปี 2569 อย่างไรก็ตามแม้ลานีญาจะดูเหมือนคงอยู่จนถึงปลายปี 2568 แต่การปรากฏของปรากฏการณ์ Madden Julian Oscillation MJO ในขณะนี้จะเข้ามาทำลายความต่อเนื่องของลานีญาในช่วงกลางถึงปลายไตรมาสที่1/2569 นะครับโดย MJO ที่กำลังดำเนินอยู่จะช่วยส่งเสริมให้น้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรใต้ผิวดินอุ่นขึ้น ซึ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงและศักยภาพของการเกิดเอลนีโญภายในกลางปี 2569 นะครับ อิทธิพลของความร้อนในทะเลและภาวะโลกร้อนนอกจากปัจจัย เอลนีโญ ENSO และ MJO แล้วคลื่นความร้อนในทะเลนะครับ ก็จะมีอิทธิพลอย่างมากต่อสภาพภูมิอากาศในระดับภูมิภาคโดยส่วนใหญ่แล้วจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโลกร้อนที่ผิดปกติและเหตุการณ์ฝนตกหนักที่มี ผลกระทบสูงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทางด้านเพจของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรนะครับ มาดูอีกข้อมูลหนึ่งนะครับข้อมูลจากสำนักข่าวสปริงนิวนะครับ ก็ มีข้อมูลนะครับจับตาปี 2569 อาจเป็นอีกปีที่ไทยต้องรับมือเอลนีโญนะครับและความผันผวนของสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้มาก โลกกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์โลกรวนอย่างต่อเนื่องนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นผิดปกติ ฝนทิ้งช่วงยาวนานภัยแล้งสลับน้ำหลาก all in one season นะครับหมายความว่าในหนึ่งฤดูกาลมีครบนะครับมีน้ำท่วมมีภัยแล้งมีร้อนมีแล้งนะครับ ซึ่งศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยชี้ปัจจัยเสี่ยงจากสภาพอากาศที่อาจเปลี่ยนจากปรากฏการณ์ลานิโย ขออภัยนะปรากฏการณ์ลานิญาเข้าสู่ช่วงที่เป็นกลาง และอาจมีความเสี่ยงเป็นเอลนีโญในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งจะกดดันผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจจากสปริงนิวนะครับข้อมูลจากสำนักข่าวสปริงนิวเพราะฉะนั้นภาพรวมจากที่ส.เกษตรวันหยุดนำมารวบรวมให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็จะเห็นนะครับ ในช่วงปี 2569 เป็นต้นไปโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงประมาณ กลางปีเป็นต้นไป มีโอกาสสูงที่จะเข้าสู่สภาวะเอลนีโญก็คือฝนแล้งจะกลับมาแล้ว หลังจากในช่วงปี 2568 ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ประสบปัญหา เจอประสบภาวะในเรื่องของลานีญาก็คือฝนหนักนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ไม่เคยเจอก็เจอมาแล้วนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางด้านอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่เกิดปรากฏการณ์ฝนตก7วัน7คืนไม่หยุดนะครับทำให้เกิด มหาอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับ เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและก็เสียหายทางทั้งชีวิตและก็มูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นจำนวนมาก ก็ถือว่าเป็น สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้วนะครับให้เห็นลานีญากับเอลนีโญเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าว TNN นะครับข้อมูลจากเพจอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรนะครับแล้วก็ข้อมูลจากสำนักข่าวสปริงนิวนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ